สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ก็มาอยู่กับแอดมินแม่เหมยคือเก่านะคะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน คลิปโค้งสุดท้ายอาจารย์เนี่ยชุด3ตัวตรง แล้วก็ชุด2ตัวเลขวิ่งนะคะ พร้อมเลขความฝันของอาจารย์เนี่ยนะคะ ฝันดีหลายพี่น้องฝันว่าใส่เบ็ดได้ปลาหลายหลายพี่น้อง สำหรับตัวเลขความฝันนั้นแม่เหมยก็สิว่างไว้ให้เบิ่งทางข้างเด้อทุกคนเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเห็นว่าตัวเลขหลายก็จัดแต่เลขของอาจารย์เนี่ยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอเฮาก็ได้จากหนุ่มบ้านนาสาวสวีเดนค่ะที่ เอื้อยเพิ่นลงพื้นที่นะคะ ไปเอามาให้ ชัดๆเลยนะคะทุกคน เข้ามาแล้วจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปชมไปรับฟังกันเลยค่ะ
พูนอาจารย์นั่งรออยู่พุ่นค่ะ ก็สิไข้ดีแล้วล่ะสิหายดีแน่แล้วล่ะ เป็นจังไดเนาะสวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> ไข้แน่บ่ไข้แน่บ่ เออไข้แน่บ่ไข้แน่แล้ว เออ ของฝาก อาจารย์ก็ไข้แน่แล้วล่ะค่ะหายดีแน่แล้วว่าสันว่าว่าสันว่าโอ้น่าจับกินแล้วตัวนี้
ครับคิดแล้ว
คือได้ยินว่าบ่สบาย
ก็ขายอยู่3 มื้อพุ่นแหล้ว
ค่ะอาจารย์สวัสดีเป็นทางการมุ่งหน้าอาจารย์ก็ยังซ้ำบวมคือเก่าเนาะพี่น้องจ้าจ้ะ เป็นไดอยู่ดีสำบายหายดีแล้วขึ้นเติบแล้วแมันบ่อาจารย์ซูมไปเลยกินข้าวบ่แซ่บติ
ครับครับ ขายดีขึ้นเติบแล้ว ก็กินข้าวบ่แซ่บแล้วกำลัง
อาจารย์ก็บอกยากนี่เด้อค่ะบอกไปหาหมอก็บ่ไป
กินได้
แต่ว่าก็ ดีขึ้นแล้วค่ะก็หลายคนเป็นห่วง FC เป็นห่วงก็ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะอาจารย์เนาะ ที่มีความเป็นห่วงให้เนาะ
ครับผม
ฟันยังดีบ่
เอาจะมาฝันว่า ไปใส่เบ็ดปลากินเบ็ดทุกหลังกันดิ
โอ้ ฟันว่าไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ด
ปลานี่กินเบ็ดทุกหลัง
ทุกหลังเลยเดี๋ยวนี้ก็ว่านี่
อาจารย์ได้เอากลับบ้านบ่เอามาอยู่แม่นบ่
ก็เอามาบ้านนี่แหละ
เอามาบ้านนี่ห่วย เก็ดเก่าสิบ่ไหวค่ะ
แต่ก็แหละ
อย่าบอกหลายตัวหลายค่ะก็เว้าเรียงตัวเลขอาจารย์นี่แหละเนาะว่าอาจารย์เลขอาจารย์ก็เข้าแล้วประมาณนั้นเนาะพูดถึงว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ เขาก็มางวดนี้บ่นั่นแหละคนต้องมาเอาหลายเด้อได้เลย
บ่พลาด
เพราะว่าคือ
ฟาดเคราะห์แล้วสิได้โชคใหญ่3ตัวแตก
ก็จังว่าแต่ผมคิดว่าอีคนโทรมา ขออย่างเดียวเดียวเลยกัน แต่ละมือมันจะมาขอเลยสิบสักโก
นี่ถ้าขอเอาเลขโอ้อาจารย์ซูมไปหลายค่ะอาจารย์มาสำบายหลายเนาะบ่เป็นโควิดตัวบ่
บ่ว่าเป็น
เป็นโควิดดอกแต่ว่าพอแต่อาจารย์ล้มปุ๊บอาจารย์ก็มีอาการไข้เลยเนาะ
ครับใครเลย
สาบนาก็เลยบ่อยากมากวนให้อาจารย์พักผ่อนหลายๆค่ะก็เลยมาโค้งสุดท้ายมื้อนี้ว่าอาจารย์ดีขึ้นแล้ว ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC สบายใจเด้อค่ะเด้อ3ตัวอาจารย์จับไป
นี่
โอ้นะอาจารย์ถือให้เบิ่งแน่ งวดว่างหันอาจารย์บ่ได้เจกจับตัวให้เด้อค่ะที่สาบานามาตอนนั้นอาจารย์อุบัติเหตุก็มีแต่เลข2ตัวมื้อนี้ก็เลยมานำเลข3ตัวให้ไปพิจารณาซ้อมเด้อ ก็ยังย้ำคือเก่าเป็นแค่แนวทางเนาะอาจารย์เนาะทุกคนก็ไปพิจารณาซ้อมเบิ่งเด้อค่ะเด้อจ้ะ สำหรับเลข3ตัวอาจารย์จับให้ก็คือ105 754ห่วย105กับ754เด้อค่ะแต่ว่าเลข2ตัวก็ยังคงเหมือนเดิมเลขเด่นกับ1กับ0กับ5วิ่งกับ0กับ5แม่นบ่อาจารย์
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเลขจับคู่อาจารย์จับให้12 14 05 07 74 10เลข3ตัวของอาจารย์ก็คือ105 754เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ผู้ใดอยากโทรมาหาอาจารย์ก็ตามเบอร์นี้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดอยากมีน้ำจิตน้ำใจก็ตามบัญชีนี่แหละค่ะที่อาจารย์ให้ไว้ค่ะก็เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้อาจารย์คือเก่า สำหรับตัวเลขอาจารย์เพิ่นก็ยังย้ำคือเก่ามันเป็นสูตรหวยพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะอาจารย์
ก็คือเก่า ธรรมดา
แต่ทุกครั้งหวยอาจารย์ หลุดกับเลขวิ่งกับสีเข้าอยู่ตลอดเนาะอาจารย์สำหรับเลขจับคู่
ครับครับ
แต่ว่าจับตาดูดีๆเด้อพี่น้องจ๋ามักก็ค่อยจัดขัดกระพานไปตามนี่ล่ะค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เด้อาจารย์ฝันว่าใส่เบ็ดถือทุกหลังสิบ่แตกบุญแตกลางซะบ่อาจารย์
ต้องว่าตัว
แต่ว่าอาจารย์บ่เป็นคนบ่ค่อยเว้าเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอาจารย์มันก็สิเว้าน้อยแน่จักน้อยเด้อ มาเที่ยวนี้อาจารย์โซมคักค่ะมาเห็นตอนนี้แล้วป๊าด ก็ให้รักษาสุขภาพแล้วค่ะ FC แฟนช่องเพิ่นเป็นห่วงเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับ
อันใดเป็นตารักษาสุขภาพนอนพักผ่อน กินของมันมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บมันหลายคู่มือนี่เนาะอาจารย์เนาะ สำหรับตัวเลขอาจารย์สาบานาว่าอาจารย์ฝันว่าได้ใส่เบ็ดถูกทุกหลังแล้วเอาปลากลับมาบ้านนั่นแสดงว่าเลขเขาแล้วล่ะพี่น้องจ้าบ่ต้องตีหลายใหญ่ไปดอก แต่ผู้ลังคนก็สิถามเนาะอาจารย์เนาะว่าบ้านเลขที่อาจารย์บ้านเลขที่เท่าใด บ้านเลขที่เท่าใดอาจารย์
79ครับ
บ้านเลขที่อาจารย์79เด้อพี่น้องจ๋า ก็นำไปพิจารณาซ้อมแต่ว่าสาบานนาว่าสูตรหวยอาจารย์นี่ล่ะเขาแล้วค่ะผู้ใดมักเรียนก็เรียนเอามีศูนย์มีห้าแต่ว่าผู้ใดสิมักเด่นทั้ง3ตัวก็เลยก็ได้เนาะอาจารย์เนาะมีเลข1เลข0เลข5เด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ ฝันแม่นฝันดีอยู่ตลอดพี่น้องจ๋าในใจอาจารย์มักตัวใดบ่เนาะเป็นพิเศษ
ศูนย์ผมมักนี่ผมมัก05กับ07นี่แหละ
อาจารย์มัก05กับ07 0สิมาแท้ๆแท้ๆพะนะมัก05 07เด้อค่ะงวดนี้กลับไปหาซับสวยลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้ว อันอาการป่วยของอาจารย์นี่หายแล้วแม่นบ่
ครับครับหายแล้ว
เจ็บบ่น้ำหนาน้ำตาน้ำร่างกาย
หมอบ่เจ็บแล้วนี่เซาเจ็บแล้ว
เป็นหยังคือบ่ไปหาหมอ
มันก็บ่ได้เป็นอหย่างหลายเพราะปานใดนะ
โอ้ยบ่เป็นอีหยังหลายปะนะบ่อยากสิเว้าค่ะถ้ามาเห็นก็สิว่าหลายเติบอยู่ค่ะแต่ว่าสาวบรรณาเห็นยังตกใจค่ะกลับมาเที่ยนี้อาจารย์ซูมคักค่ะร่างกายสูบซีดกินข้าวบ่แซ่บถึงไข่น้ำเนาะพี่น้องจ้า สาวบรรณาบ่ได้ทิ้งบ่ได้ปาดออกมาหาก็มีแนวตอนตลอดแต่ก็บ่อยากลงคลิปเนาะผู้ลางคนว่าทิ้งปะอาจารย์บ่แม่นเด้เนาะอาจารย์เนาะ โทรถามอาจารย์ได้ค่ะว่าสาวบรรณาเป็นจังไดเนาะอาจารย์เนาะ confirm จากอาจารย์เลย <laughs> วันนี้ก็คือเก่าเนาะอาจารย์จ๋าแตกคือเก่าจ้ะแตกบนแตกล่างซัมบูอาจารย์ฟาดเคาะปานนี่ แล้วก็ฝันดีพร้อมจ้ะ ย้ำคือเก่าเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมหลายๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำคือเก่านั่นล่ะแนวทางก็คือแนวทางเด้อพี่น้องจ้า
แล้วก็โทรมาตลอดเลย
หืม
ทั้งพ่อใหญ่นั่นอยู่ ระยองผมเราโทรมาเรามักเลขแฟนนะแล้วมักเลขวิ่ง
จ้ะ
หมดก่อนเราก็ถือหลาย
จ้ะ
มันนี่เราก็ มาถามเลขวิ่งบอกเราไปเมื่อเช้านี้
เพิ่นสิเอาแตะเลขเรียนนั่นบ่อาจารย์
เพิ่นเอาแตะเลขแลนว่าเราบ่เอาเราเอาแตะเลขวิ่ง
สิเอาแตะเลขเรียน
อืม
อาจารย์ก็บอกแตะเลขเรียนเพิ่นไปเนาะค่ะผู้มักเรียนก็เรียนดีดีเรียนหันก็ได้เงินได้ทองอยู่ได้ค่ะผู้มักเรียนก็ได้
เพิ่
แต่ว่า
นก็ว่าบ่ได้แลนหลายดอกแลนตัวละ1,000ดอกว่า
พอได้กินได้อยากก็ว่าไป
พอได้อยาก ครับ
แต่ว่าบ่ถือก็เบิดหลายคือกันพี่น้องจะใส่ค่าเลขจนว่าหัวบิดดินคือกันอันนี้ก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
เออ
สายมักตัวเลขก็ได้จ้ะ ย้ำคือเก่าเนาะอาจารย์แนวทางเนาะ
ครับครับ
สูตรหวยเด้อค่ะเด้อมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาผู้ใดมักก็ค่อยจัดผู้ใดขัดก็ค่อยว่าผ่านไปจ้ะเอาขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้ออาจารย์ขอบบุญขอบคุณหลายๆให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงเด้อรักษาดูแลเจ้าไอ้ของห่างจากโรคภัยไข้เจ็บหายวันหายคืนเด้ออาจารย์เด้อให้โชคให้ปังให้มันให้รวยให้เฮงเด้องวันนี้เด้ออาจารย์เด้อไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ถือ ถืออยู่แล้ว
ค่ะท่านผู้ชมได้ฟังได้เบิ่งคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นมักหรือบ่มักตัวใดดีตัวใดดังตัวใดปังก็คอมเมนต์เบิ่งแหน่เด้อค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์เนียและแอด สาวบ้านนาด้วยค่ะ